การนวดจุดด้านหน้ามือ จุดที่นวดมี 3 จุด จุดฝ่ามือจุดที่ 1 อยู่บนเนินใหญ่ของฝ่ามือ จุดฝ่ามือจุดที่ 2 อยู่กลางฝ่ามือ จุดฝ่ามือจุดที่ 3 อยู่บนเนินเล็กของฝ่ามือ ท่านวด ผู้ถูกนวดนอนหงาย กางแขนตั้งฉากกับลำตัว ผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าเข้าหาแขนข้างที่จะนวด วิธีการนวด การนวดแต่ละจุดกดนาน 2-3 ช่วงลมหายใจเข้าออก ประมาณ 10-20 วินาที การนวดให้ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกัน กดจุดฝ่ามือตามลำดับ จุดที่ 1 จุดที่ 2 และจุดที่ 3 การนวดจุดนวดด้านหลังมือ จุดที่นวดมีทั้งหมด 4 จุด จุดนวดหลังมือจุดที่ 1 อยู่ตรงง่ามระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ จุดนวดหลังมือจุดที่ 2 อยู่บริเวณร่องระหว่างโคนนิ้วชี้กับโคนนิ้วกลาง จุดนวดหลังมือจุดที่ 3 อยู่บริเวณร่องระหว่างโคนนิ้วกลางกับโคนนิ้วนาง จุดนวดหลังมือจุดที่ 4 อยู่บริเวณร่องระหว่างโคนนิ้วนางกับโคนนิ้วก้อย ท่านวด ผู้ถูกนวดนอนหงาย หุบแขนไว้ข้างลำตัวคว่ำฝ่ามือไว้ ผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางศีรษะของผู้ถูกนวด วิธีการนวด นวดแต่ละจุดกดนาน 2-3 ช่วงลมหายใจเข้าออกประมาณ 10-20 วินาที การนวดให้ใช้นิ้วหัวแม่มือกดจุดหลังมือจุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 และจุดที่ 4 ตามลำดับ การนวดจุดรอบข้อนิ้วมือ จุดที่นวดจะอยู่บริเวณรอบข้อนิ้วมือข้อกลางเฉพาะนิ้วที่เป็น จุดที่นวดมีทั้งหมด 6 จุด จุดที่ 1 และจุดที่ 2 อยู่บริเวณเหนือข้อ จุดที่ 3 จุดที่ 4 อยู่บริเวณส่วนล่างของข้อ จุดที่ 5 อยู่บริเวณกลางข้อหน้ามือ จุดที่ 6 อยู่บริเวณกลางข้อหลังนิ้วมือ ท่านวด ผู้ถูกนวดนอนหงาย หุบแขนไว้ข้างลำตัว คว่ำฝ่ามือไว้ ผู้นวดนั่งคุกเข่า หันหน้าไปทางศีรษะของผู้ถูกนวด วิธีการนวด การนวดแต่ละจุดกดนาน 2-3 ช่วงลมหายใจเข้าออก ประมาณ 10-20 วินาที การนวดจุดรอบข้อนิ้วมือ 1. ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ ยึดกดบริเวณด้านบนข้อกลางนิ้วจุดที่ 1 และจุดที่ 2 2. ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้กดยึดบริเวณด้านล่างของข้อกลางนิ้วจุดที่ 3 และจุดที่ 4 3. ใช้นิ้วหัวแม่มือกดบริเวณข้อกลางนิ้วด้านหน้ามือจุดที่ 5 4. ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือกดคลึงบริเวณข้อกลางนิ้วด้านหลังมือจุดที่ 6 การนวดแนวแขนด้านหน้า แนวแขนด้านหน้ามีทั้งหมด2แนว แนวที่1แนวนิ้วกลาง เริ่มจากเหนือกึ่งกลางข้อมือด้านหน้า ขึ้นไปจนถึงใต้พับศอก และจากเหนือพับศอกขึ้นไปจนถึงร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยม แนวที่2แนวนิ้วก้อย เริ่มจากเหนือข้อมือทางด้านนิ้วก้อย ขึ้นไปจนถึงใต้พับศอกด้านใน และจากเหนือพับศอกด้านในขึ้นไปจนถึงจุดเหนือรักแร้ด้านหน้า ท่านวด ผู้ถูกนวดนอนหงาย กางแขนตั้งฉากกับลำตัว ผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าเข้าหาแขนข้างที่จะนวด วิธีการนวดแนวแขนด้านหน้าแนวที่1ใช้นิ้วหัวแม่มือวางซ้อนกัน กดจุดแนวแขนด้านหน้าแนวที่1แนวนิ้วกลาง ช่วงปลายแขนจากเหนือกึ่งกลางข้อมือขึ้นไปจนถึงใต้พับศอก และช่วงต้นแขนจากเหนือพับศอกขึ้นไปจนถึงร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยม แต่ละจุดกดนาน1ช่วงลมหายใจเข้าออกประมาณ5วินาที การนวดแนวแขนด้านหน้าแนวที่2ช่วงปลายแขนให้ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกัน กดจุดแนวแขนด้านหน้าแนวที่2แนวนิ้วก้อย โดยเริ่มจากเหนือข้อมือทางด้านนิ้วก้อยขึ้นไปจนถึงใต้พับศอกด้านใน แต่ละจุดกดนาน1ช่วงลมหายใจเข้าออกหรือประมาณ5วินาที การนวดแนวแขนด้านหน้าแนวที่2ช่วงต้นแขนให้คว่ำมือผู้ถูกนวด ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกันกดจุดแนวแขนด้านหน้าแนวที่2แนวนิ้วก้อยจากเหนือพับศอกขึ้นไปจนถึงจุดเหนือรักแร้ด้านหน้าแต่ละจุดกดนาน1ช่วงลมหายใจเข้าออกหรือประมาณ5วินาที การนวดแนวแขนด้านหลัง แนวที่นวดมี2แนว แนวที่1แนวนิ้วกลาง เริ่มจากเหนือกึ่งกลางข้อมือด้านหลังไปจนถึงใต้พับศอกด้านนอกและจากเหนือพับศอกด้านนอกขึ้นไปจนถึงกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมระดับเดียวกับรักแร้ แนวที่2แนวนิ้วนาง เริ่มจากเหนือข้อมือทางด้านหลัง ขึ้นไปจนถึงใต้ปุ่มกระดูกข้อศอกและจากเหนือปุ่มกระดูกข้อศอกขึ้นไปจนถึงจุดเหนือรักแร้ด้านหลัง ท่านวดผู้ถูกนวดนอนหงายคว่ำฝ่ามือไว้ข้างลำตัวกางแขนออกงอเล็กน้อยผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางศีรษะของผู้ถูกนวดวิธีการนวดแนวแขนด้านหลังแนวที่1แนวนิ้วกลางช่วงปลายแขนใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกันกดจุดแนวแขนด้านหลังแนวที่1แนวนิ้วกลางช่วงปลายแขน โดยเริ่มจากเหนือกึ่งกลางข้อมือด้านหลัง ไปจนถึงใต้พับศอกด้านนอก และจากเหนือพับศอกด้านหลังขึ้นไปจนถึงกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมระดับเดียวกับรักแร้แต่ละจุดกดนาน1ช่วงลมหายใจเข้าออกประมาณ5วินาที วิธีการนวดแนวแขนด้านหลังแนวที่2แนวนิ้วนางช่วงปลายแขน ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกัน กดแนวแขนด้านหลังแนวที่2แนวนิ้วนางช่วงปลายแขน โดยเริ่มจากเหนือข้อมือทางด้านหลัง ขึ้นไปจนถึงใต้ปุ่มกระดูกข้อศอก แต่ละจุดกดนาน1ช่วงลมหายใจเข้าออกประมาณ5วินาที ช่วงต้นแขนให้ยกแขนผู้ถูกนวดขึ้น ใช้นิ้วหัวแม่มือกดจุดแนวแขนด้านหลังแนวที่2ช่วงต้นแขน จากเหนือปุ่มกระดูกข้อศอกขึ้นไปจนถึงจุดเหนือรักแร้ด้านหลัง